สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการไออย่างมีประสิทธิภาพนะคะ การไออย่างมีประสิทธิภาพจะช่วยทำให้การเคลื่อนของเสมหะบริเวณหลอดลมและปอดถูกขับออกมาได้ง่ายขึ้น ลดการเกิดภาวะหอบเหนื่อยที่อาจจะเกิดตามมาได้นะคะ และในวันนี้นะคะ เราจะมาแนะนำวิธีการไอด้วยกัน 2 วิธีคือ 1. การไอแบบปกติทั่วไปและ 2. การไอแบบ huffing ในส่วนของการไอแบบ huffing นะคะ จะใช้ในกรณีที่เสมหะมีความเหนียว และก็ไอออกค่อนข้างยากนะคะ เทคนิคการระบายเสมหะด้วยวิธีการไอ เริ่มจากนั่งในท่าที่สบาย วางเท้าให้มั่นคงบนพื้น จากนั้นหายใจเข้าทางจมูกลึกๆ แล้วกั้นไว้ 1 2 อ้าปากพร้อมกับไอติดกัน 2 ครั้ง พักสักครู่ก่อนจะทำซ้ำอีก 2 ครั้ง เทคนิคการระบายเสมหะ โดยการพ่นลมหายใจหรือ huffing อยู่ในท่าที่สบาย วางเท้าให้มั่นคงบนพื้น หายใจเข้าลึกๆทางจมูก พร้อมกั้นไว้ นับ 1 2 แล้วอ้าปากพร้อมพ่นลมหายใจออกทางปากด้วยความเร็วและแรง พักสักครู่ก่อนทำซ้ำอีก 2 ครั้ง หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับผู้ที่มีปัญหาในการไอนะคะ เพื่อไปใช้ในการฝึกให้ไอได้อย่างมีประสิทธิภาพ และอย่าลืมว่าการไอทุกครั้งควรไอในที่ที่อากาศถ่ายเทได้สะดวก สวมหน้ากากอนามัยและไม่ไอใส่คนอื่นนะคะ สวัสดีค่ะ